สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน อี พี สาม นะครับ สอง ตอนที่ผ่านมาเราคุยเรื่องความปวดกันเยอะแล้ว แต่คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า มีอาการหนึ่งที่รักษายากกว่าความปวดหลายเท่า และเป็นฝันร้ายของใครหลายคน นั่นคืออาการชาหรือความไร้ความรู้สึกครับ ลองจินตนาการว่าคุณหยิบแก้วน้ำแล้วไม่รู้ว่าร้อนหรือเย็น เดินเท้าเปล่าเหยียบหินแล้วไม่รู้สึก หรือแขนข้างหนึ่งห้อยตกลงมา สั่งการไม่ได้เหมือนไม่ใช่แขนเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกการใช้เทคโนโลยี พี เอ็ม เอส และ PEMF กับระบบประสาทโดยเฉพาะครับ เราจะคุยกันเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาต อาการชาปลายมือปลายเท้า และแถมท้ายด้วยเรื่องลับๆ ของระบบสืบพันธุ์ที่เทคโนโลยีนี้ช่วยได้แบบที่คุณอาจคาดไม่ถึงครับ ทำไมชารักษายากกว่าความปวด ต้องปูพื้นฐานนิดหนึ่งครับ ความปวดคือเส้นประสาทตะโกนบอกสมองว่าช่วยด้วย แปลว่ามันยังทำงานอยู่ แต่ความชาคือเส้นประสาทที่เงียบกริบ เหมือนสายโทรศัพท์ที่ถูกตัดขาด หรือสายไฟที่เสื่อมสภาพจนไฟไม่เดินครับ การกินยาบำรุงปลายประสาทก็เหมือนเราเติมน้ำมันรถครับ แต่ถ้าเครื่องยนต์หรือเส้นประสาทมันสตาร์ทไม่ติด เติมน้ำมันไปมันก็ไม่วิ่งครับ วันนี้เราจะมาดูว่า พี เอ็ม เอส ทำหน้าที่เป็นตัว Jump Start ให้เส้นประสาทที่ตายด้านกลับมาทำงานได้ยังไง ในเคสที่มีอาการชา ไม่ว่าจะเป็นจากเบาหวาน กระดูกทับเส้นนานๆ หรือปลายประสาทอักเสบ เส้นประสาทพวกนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่า high threshold ครับ แปลว่ามันหยิ่งครับ กระตุ้นเบาๆ มันไม่ตื่น ต้องใช้แรงกระตุ้นมหาศาลมันถึงจะยอมทำงาน เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าทั่วไปที่แปะผิวหนัง พลังงานมันไม่พอที่จะปลุกเส้นประสาทพวกนี้ครับ แต่ พี เอ็ม เอส จำได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่ามันคือแม่เหล็กพลังงานสูง มันสามารถส่งคลื่นกระแทกแบบ Supra Maximal Stimulation คือแรงทะลุขีดจำกัด เข้าไปบังคับให้เส้นประสาทที่หลับอยู่เนี่ย ตื่นเดี๋ยวนี้ สิ่งที่คนไข้กลุ่มนี้จะรู้สึกตอนทำคือความมหัศจรรย์ครับ จากเดิมที่จับขาตัวเองแล้วเหมือนจับท่อนไม้ พอโดนคลื่นแม่เหล็กยิงเข้าไป จะเริ่มรู้สึกวิ่งจี๊ดจี๊ดหรือร้อนวับวาบลงไปที่ปลายเท้า นั่นคือสัญญาณชีพของเส้นประสาทครับ เหมือนเราเช็คสายไฟ พอไฟเริ่มเดิน เราจะรู้ทันทีว่ายังมีความหวัง มาถึงเรื่องใหญ่ครับ stroke หรืออัมพฤกษ์อัมพาต หลายคนเข้าใจผิดว่า สมองตายแล้วร่างกายก็จบ แต่จริงๆ สมองมีความสามารถหนึ่งที่เรียกว่า neuroplasticity คือการสร้างวงจรใหม่ครับ คนไข้ stroke ปัญหาคือ สมองสั่งกล้ามเนื้อไม่ได้ แขนเลยอ่อนแรง ทางแก้คือเราต้องให้กล้ามเนื้อส่งสัญญาณกลับไปสอนสมองครับ คือ feedback loop ปกติเราทำกายภาพ นักกายภาพจะจับคนไข้ยกแขนยกขาใช่ไหมครับ แต่ พี เอ็ม เอส ล้ำกว่านั้นครับ เราเอาหัวแม่เหล็กไปวางที่กล้ามเนื้อแขนที่อ่อนแรง แล้วยิงคลื่นครับ แขนคนไข้จะกระตุกยกขึ้นเองอย่างแรง โดยที่คนไข้ไม่ต้องออกแรงเลยครับ จังหวะที่แขนกระตุกนี่แหละครับ เส้นประสาทจะส่งสัญญาณวิ่งย้อนกลับขึ้นไปบอกสมองว่า เฮ้ย แขนขยับแล้วนะ จำความรู้สึกนี้ไว้นะ ทำซ้ำๆเป็นพันๆครั้ง สมองที่เสียหายจะเริ่มเรียนรู้ และสร้างวงจรใหม่มาคุมแขนข้างนั้นครับ นี่คือการ relearning ที่พองพลังมากครับ อีกประเด็นสำคัญคือ คนไข้สโตรกถ้าทิ้งไว้นานกล้ามเนื้อจะลีบเล็กลง เพราะไม่ได้ใช้ พี เอ็ม เอส ช่วยปั๊มกล้ามเนื้อครับ เหมือนเราพาคนไข้ไปเล่นเวท ทั้งๆที่เขานอนเฉย ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ รอวันที่สมองฟื้นตัว จะได้มีกล้ามเนื้อไว้ใช้งานทันทีครับ เอาล่ะครับ ช่วงนี้ขอขยับมาเรื่องที่ต่ำกว่าสะดือนิดนึง เป็นเรื่องที่หลายคนไม่กล้าเดินไปบอกหมอ แต่ทรมานใจมาก นั่นคือปัสสาวะเล็ดในผู้หญิง และสมรรถภาพทางเพศเสื่อมในผู้ชายครับ รู้ไหมครับว่าทั้งสองปัญหานี้มีจำเลยร่วมกัน คือกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานหรือ pelvic floor muscles ครับ มันเหมือนเปลยนวลที่รองรับอวัยวะภายในของเรา พอเราอายุเยอะหรือคลอดลูก เปลยนวลนี้มันหย่อนครับ การบริหารอุ้งเชิงกรานที่เขาเรียกว่าขมิบหรือ Kegel exercise พูดตรงๆ คือทำยากมากครับ ขมิบผิดขมิบถูก และต้องทำวันละเป็นร้อยครั้งถึงจะเห็นผล วงการแพทย์เลยเอาเทคโนโลยี พี เอ็ม เอส นี่แหละครับ มาทำเป็นเก้าอี้ ใช่ครับ เก้าอี้เฉยๆนี่แหละ ให้คนไข้นั่งลงไปทั้งกางเกงเลย แล้วเก้าอี้จะยิงคลื่นแม่เหล็กทะลุขึ้นมาจากด้านล่าง เข้าไปที่อุ้งเชิงกรานโดยตรง ความพีคคือการนั่งเก้าอี้นี้ สามสิบ นาที เท่ากับคุณขมิบก้นเองประมาณ หมื่น ถึง หมื่นสองพัน ครั้ง แบบแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงจุดเป๊ะๆ ผู้หญิงช่วยเรื่องปัสสาวะเล็ด กระชับช่องคลอด ผู้ชายช่วยเรื่องการแข็งตัวและต่อมลูกหมาก นี่คือการใช้ฟิสิกส์มาแก้ปัญหาที่ private ที่สุด โดยไม่ต้องถอดกางเกง และไม่ต้องผ่าตัดครับ คำถามสำคัญคือ ของแรงขนาดนี้ทำบ่อยได้แค่ไหน เคสปวดอาจจะทำปุ๊บหายปั๊บ อาจจะทำแค่ สองถึงสาม วันครั้ง เคสชาหรือ stroke ต้องทำต่อเนื่องครับ เหมือนการเข้ายิมเพื่อฝึกกล้ามเนื้อ แนะนำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่อให้สมองเรียนรู้ทันครับ หลายคนกลัวว่าไฟแรงไปไหม เครื่อง พี เอ็ม เอส ปรับความแรงได้ละเอียดมากครับ กล้ามเนื้อมัดเล็ก มือหรือคอ ใช้ความถี่ต่ำ นุ่มนวล กล้ามเนื้อมัดใหญ่ หลังหรือขา ใช้พลังงานสูงกระแทกแรง ไม่ต้องห่วงครับ นักกายภาพหรือแพทย์จะเป็นคนปรับจูนให้พอดีกับความทนทานของแต่ละคนครับ คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเล่ามาใน สาม อี พี นี้ มันสะท้อนให้เห็นว่า การแพทย์ไม่ได้หยุดอยู่แค่การกินยาหรือการผ่าตัด แต่เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุค Energy Medicine หรือเวชศาสตร์พลังงานครับ สำหรับใครที่เป็นอัมพฤกษ์เป็นเบาหวานลงปลายประสาท หรือมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย ที่เคยหมดหวังไปแล้ว ผมอยากให้ลองเปิดใจ มองหาเทคโนโลยีนี้ดูครับ มันอาจจะไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่เสกให้หายในวันเดียว แต่มันคือโอกาสที่ดีที่สุดในปัจจุบัน ที่จะกู้คืนศักยภาพร่างกายของคุณกลับมาครับ ขอบคุณที่เดินทางร่วมกันมาถึง สาม อี พี นะครับ หวังว่าซีรีส์ Body Electric นี้จะทำให้คุณเข้าใจและรักร่างกายตัวเองมากขึ้น ถ้าใครมีคำถามหรืออยากให้เจาะลึกเรื่องไหนอีก คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ระบบประสาทของคุณแข็งแรง ไฟเดินสะดวกทุกคนครับ สวัสดีครับ